สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับเกม ถ้าอ่านไม่ผิดน่าจะ Hit Sex Action มั้งหรือใคร Sex Action นะ ประมาณนั้นแหละ ตอนแรก เว็บของผมนะครับ อยู่ที่ 23 จะขึ้น 24 นะครับ ปืนก็เยอะด้วย แบบไม่ได้เติม VIP นะครับ ปืน โอ้โห เยอะเลย แต่ แม่งเสือกล็อกอินไม่ได้ครับ ล็อกอินเข้าเชื่อมต่อกับ Facebook ปุ๊บ แม่งหยุดทำงานทันทีนะครับ ผมก็เลย สมัครเป็น เมลไปนะครับ ล็อกอินทั่วไป แล้วก็ ให้ พี่FiRsT GT TV Poo หรือเปล่านะครับ น่าจะประมาณนั้นละ ขอโทษขออภัยนะครับ ให้พี่เขานะครับเติมให้ VIP 1ขอ เวลาแป๊บเดียวนะครับ โอเคครับมาต่อกันเลยนะครับ ถึงไหนแล้ววะ เดี๋ยว ลิงก์ช่อง พี่เขานะครับผมจะเอาไว้ใต้คลิปนะครับ โอเคงั้น เรากันละเล่นสักแมตช์แล้วกัน ให้พี่เขานะครับเติม1 VIP นะครับ VIP 1ลิงก์ช่องพี่เขาใต้คลิปนะครับเดี๋ยว ไปกดซับกดไลค์กดแชร์ให้พี่เขาด้วยนะครับ พี่เขา รับเติม VIP นะครับ กูกระโดดไปปุ๊บ กูโดนยิงเลย ดูครับ เทพสไน ดู เอ้ย เฮ้ย อะไรอยู่บนหลังอะ เย็ดโด ตัวเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ เอ้ย ขอฆ่าหน่อยเถอะสักตัว แค่ตัวเดียวก็ยังดี เอาอีกแล้ว มึงก็ส่งมาจัง กูยิงตัวหน้าแต่แม่งไปโดนตัวหลัง ปัดโธ่เว้ย 50 ตาย 4 และเครื่องผมก็แหลกด้วยนะครับ เพราะอัดคลิป จบเกมนะครับ 90 ต่อ 4 นะครับ โอ้โห ดูเวลมันกับเวลผม 1 วัน โอ้โห ดีเลย แล้วปืนด้วย 1 วัน เลเวล 9 ด้วย <coughs> โอเคครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า ช่องพี่เขานะครับ FiRsT GT TV นะครับ Poo นะครับ ไปกดซับไลค์แชร์กันด้วยนะครับ พี่เขารับเติม VIP นะครับ